รอยเสน่หา บทที่ 15 อุบัติเหตุ เพี้ย ทันทีที่อารยาเดินออกมาจากห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ใบหน้าของเธอก็ต้องชาและหันไปตามแรงตบทันที ปารวียืนนิ่ง ใบหน้าขมึงทึงอยู่ตรงหน้า อารยาตวัดสายตาขึ้นมองใบหน้าของผู้ที่ทำร้ายเธอด้วยแววตาดุดัน แก้มซีกซ้ายของเธอเกิดเป็นรอยแดงขึ้นมาทันที นี่แค่สั่งสอนนะ อย่าให้ฉันรู้ว่าเธอมายุ่งกับยะอีก ถ้าไม่อย่างนั้น เธอโดนหนักกว่านี้แน่ เมื่อพูดจบ ปารวีก็เดินจากไปทันที โดยที่อารยายังไม่ทันได้โต้ตอบสักนิด นี่ถ้างานนี้ไม่มีนักข่าวมากมายขนาดนี้นะ เธอจะเล่นงานสาวน้อยคนนี้ให้หนักกว่านี้อีก จะได้ไม่กล้าเข้ามายุ่งกับอารยาอีก ปารวีคิดในใจ ยะนะยะ คุณทำแบบนี้มันหักหน้าปาชัดๆ ปารวีบริพาทชายหนุ่มในใจ อารยายืนนิ่ง มือกำชุดที่เธอเพิ่งจะเปลี่ยนออกจนแน่น เธอนึกโกรธอารยะ ที่เขาเป็นสาเหตุทำให้เธอต้องโดนดูถูกเหยียดหยามเช่นนี้ ดีนะ ที่ภายในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าในขณะนี้ไม่มีผู้คน ถ้าไม่อย่างนั้น เธอต้องอับอายขายหน้ามากกว่านี้แน่ๆ อารยายืนนิ่งอยู่อย่างนั้น เพื่อปรับสีหน้าและอารมณ์ให้เป็นปกติเสียก่อน เธอไม่อยากออกไปเจอใครตอนนี้ แล้วก็เป็นโชคดีของเธอ ที่ไม่มีใครต้องการที่จะเข้ามาใช้ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่อหญิงสาวปรับอารมณ์ให้เป็นปกติแล้ว เธอจึงเดินตรงออกมาเพื่อนำชุดไปให้แก่มาลินี และเธอก็จะได้กลับเสียที อ้าว ทำไมถึงใส่ชุดนี้ล่ะจ๊ะน้องอุ้ม มาลินีถามด้วยความรู้สึกแปลกใจ เพราะเธอบอกให้อารยาใส่ชุดลาตรีที่เธอเตรียมเอาไว้ให้ เพื่อเข้าไปร่วมงานหลังจากที่เดินแบบเสร็จ แต่ทว่าสาวน้อยตรงหน้า กลับออกมาในชุดที่เธอใส่มาเมื่อตอนเย็น นั่นก็คือ เสื้อโปโลเข้ารูปสีชมพู และกางเกงยีนสีซีด อุ้มขอตัวกลับก่อนดีกว่าค่ะพี่ต่าย หญิงสาวบอก พร้อมทั้งส่งชุดคืนให้แก่มาลินี เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะ อยู่ร่วมงานก่อนสิ และอีกอย่าง ค่าตัวพี่ก็ยังไม่ได้จ่ายให้น้องอุ้มเลย จะรีบกลับไปไหนจ๊ะ มาลินีบอก พร้อมทั้งเอื้อมมือเข้ามารับชุดที่สาวน้อยตรงหน้ายื่นส่งมาให้ เธอต้องนำชุดกลับไปซักรีดและนำไปส่งให้แก่ผู้ที่ประมูลได้ต่อไป อุ้มขอตัวดีกว่าค่ะพี่ต่าย พรุ่งนี้อุ้มต้องทำงานแต่เช้านะคะ ส่วนเรื่องค่าตัว อุ้มไม่ขอรับค่ะ อยากทำบุญด้วยนะคะ อารยาบอก พูดถึงเรื่องบริจาค น้องอุ้มรู้ไหมจ๊ะว่าชุดที่น้องอุ้มแสดงแบบเนี่ย เป็นชุดที่ประมูลได้ราคาสูงที่สุดในงานนี้เลยนะ มาลินีบอกด้วยน้ำเสียงสดใส แต่สิ่งที่มาลินีพูด มันไม่ได้ทำให้อารยารู้สึกดีใจเลยสักนิด เพราะไอ้การที่ชุดนี้เป็นชุดที่ประมูลได้ราคาสูงที่สุดนี่แหละ เธอจึงโดนตบหน้าเช่นนี้ น้องอุ้มไม่เปลี่ยนใจอยู่ร่วมงานก่อนแน่นะ มาลินีถามอีกครั้ง ไม่ละค่ะ อารยายังคงปฏิเสธเช่นเดิม งั้นก็ตามใจจ้ะ พี่ขอบใจน้องอุ้มมากเลยนะจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต่าย อุ้มกลับก่อนนะคะ หญิงสาวเอ่ยลา จ้ะ มาลินีรับคำ พร้อมทั้งยืนมองตามร่างบอบบางของอารยา ที่เดินหันหลังตรงไปยังประตูทางออกทันทีด้วยแววตาชื่นชม แต่เธอเองก็อดที่จะสงสัยไม่ได้ ว่าทำไมอารยะถึงประมูลชุดนี้ในราคาตั้ง5 ล้านบาท แทนที่จะประมูลชุดที่ปารวีเป็นผู้แสดงแบบ เพราะเป็นที่รู้ๆกันอยู่ในแวดวงสังคมไฮโซ ว่าอารยะกับปารวีนั้นเป็นคู่ควงกันอยู่ในขณะนี้ อารยาเดินไปตามทางเดินที่จะพาเธอไปยังลานจอดรถของโรงแรม ซึ่งเธอจอดรถไว้ที่นั่น อุ๊ย ขอโทษค่ะ หญิงสาวอุทานด้วยความตกใจ และเอ่ยขอโทษอย่างรวดเร็วด้วยความเคยชิน เมื่อร่างของเธอปะทะเข้ากับร่างของใครบางคน เพราะเธอมัวแต่เดินคิดอะไรเพลินๆจนไม่ได้มองทางเลย แต่ทันทีที่เธอเงยหน้าขึ้นมองผู้ที่เธอเดินชน หญิงสาวก็นึกต่อว่าตัวเองในใจ ไม่น่าปากไวเลยเรา อารยาถอยหลังออกมาจากอ้อมแขนของชายหนุ่มที่ช่วยประคองไม่ให้ร่างของเธอล้มลงไปกองกับพื้น ในขณะที่ชนกันเมื่อสักครู่ ไม่เป็นไรครับ ชายหนุ่มบอก และยอมปล่อยให้หญิงสาวออกจากอ้อมแขน เพราะมีคนกำลังเดินมาทางนี้พอดี นี่ครับสำหรับนางแบบที่สวยที่สุดในค่ำคืนนี้ ชายหนุ่มบอก พร้อมทั้งเอื้อมมือไปรับลิลลี่สีขาวช่อโตที่อำนาจเป็นคนส่งให้ มาส่งให้หญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าของชายหนุ่มระบายไปด้วยรอยยิ้ม สายตาจ้องมองใบหน้าของหญิงสาวที่บัดนี้ไร้สีสันของเครื่องสำอางต่างจากเมื่อตอนที่เธอปรากฏกายอยู่บนเวทีอย่างสิ้นเชิง แต่สำหรับเขา เธอสวยและน่ารักเสมอ อารยามองดอกไม้สุดโปรดของเธอด้วยแววตาเฉยเมย ไม่ได้ยื่นมือเข้าไปรับ และก็ไม่คิดที่จะรับ ดิฉันว่าคุณเอาไปให้แฟนคุณเถอะค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ หญิงสาวบอก พร้อมทั้งเตรียมที่จะก้าวเท้าออกเดิน และเมื่อเธอก้าวเดินหลบร่างของชายหนุ่ม แค่เพียงแค่สองก้าวที่เธอพ้นจากร่างบึกบึนของเขาเท่านั้น ร่างของบอดี้การ์ดทั้งสามของชายหนุ่ม ก็ตรงเข้ามายืนเรียงหน้ากระดานขวางร่างบอบบางของเธอเอาไว้เสียก่อน อารยาจึงหันกลับมาหาร่างหนาของชายหนุ่มที่ยังคงยืนนิ่ง แผ่นหลังของเขาตั้งตรง ช่วยบอกให้คนของคุณหลบด้วยค่ะ หญิงสาวบอกเสียงเรียบ ใบหน้าบึ้งตึง พี่หิวแล้ว เราไปหาอะไรทานกันดีกว่าครับ อารยะเอ่ยชวน ทั้งๆที่ยังไม่ได้หันหน้ากลับมาหาร่างของหญิงสาวที่ยืนอยู่ด้านหลังของเขา แต่ฟังเหมือนจะเป็นคำสั่งเสียมากกว่า ไม่ดีกว่าค่ะ แค่นี้ฉันก็เดือดร้อนเพราะคุณมามากแล้ว หลีกทางให้ฉันด้วยค่ะ หญิงสาวบอก เดือดร้อน ชายหนุ่มทวนคำพูดของหญิงสาวอย่างไม่เข้าใจ และหมุนร่างหันกลับมาเผชิญหน้ากับหญิงสาวที่เดินหนีเขาอีกครั้ง ใช้สายตาจ้องมองใบหน้าของหญิงสาวอย่างพิจารณา และแล้วสายตาของเขาก็พบเข้ากับรอยแดงๆที่บริเวณแก้มด้านซ้ายของเธอ ใครทำร้ายเธอ อารยะคิดในใจ และเขาก็มั่นใจว่ารอยที่อยู่บนใบหน้าของเธอเกิดขึ้นจากฝีมือของใครคนใดคนหนึ่งอย่างแน่นอน เพราะมันเป็นรอย5 นิ้วชัดเจน ด้วยอารมณ์ลืมตัว ด้วยความรู้สึกเป็นห่วง ชายหนุ่มจึงปล่อยช่อดอกไม้ทิ้งลงพื้น และเอื้อมมือเข้าไปจับที่ต้นแขนของหญิงสาวทั้งสองข้าง รั้งร่างบอบบางของหญิงสาวเข้ามาใกล้ เพื่อที่เขาจะได้พิจารณารอยที่เขาสังเกตเห็นบนใบหน้าของเธอได้อย่างชัดเจนอีกครั้ง และมันก็เป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆ เพราะผิวแก้มเนียนใสของเธอเป็นรอยแดง5 นิ้วจนเห็นได้ชัด อารยาพยายามดิ้นรน เพื่อให้ชายหนุ่มปล่อยเธอ แต่ชายหนุ่มก็ไม่ยอมปล่อย แก้มไปโดนอะไรมา ชายหนุ่มถามเสียงเรียบ ก็จะโดนอะไรล่ะ ถ้าไม่ใช่ฝ่ามือของแฟนคุณน่ะ อารยาตอบคำถามของชายหนุ่มในใจอย่างฉุนฉุน ปล่อย หญิงสาวร้องบอกเสียงห้วน พี่ปล่อยแน่ แต่อุ้มต้องบอกพี่มาก่อนว่าแก้มอุ้มไปโดนอะไรมา ชายหนุ่มถามย้ำอีกครั้ง เปล่า หญิงสาวปฏิเสธไปน้ำขุ่นๆ สุชาติ อารยะเรียกหนึ่งในคนสนิท ครับ สุชาติขานรับคำทันที ไปดูที่ห้องควบคุม เช็คดูว่าใครทำร้ายคุณอุ้ม อารยะสั่งเสียงเข้ม เพื่อความปลอดภัย ภายในโรงแรมของเขา จึงมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ตามจุดต่างๆทั่วทุกพื้นที่ ยกเว้นภายในที่ที่ไม่สมควรจะติดเท่านั้น ครับ สุชาติรับคำและเตรียมที่จะออกเดินไปปฏิบัติตามคำสั่งของผู้เป็นเจ้านายทันที ไม่ต้อง อารยาร้องห้ามเสียงดัง เรื่องแค่นี้เอง ทำไมเขาต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วยนะ อยากรู้นักใช่ไหม บอกให้ก็ได้ อารยาคิดในใจ แต่ยังไม่ทันที่หญิงสาวจะได้ตอบ ร่างของเธอต้องเป็นอันปลิวตามแรงกระชากของใครก็ไม่รู้อีกแล้ว ร่างบอบบางของเธอจึงหลุดออกมาจากอ้อมแขนของชายหนุ่ม นี่เธอ มายุ่งอะไรกับแฟนชาวบ้านยะ หน้าตาก็พอจะดูได้นะ ไม่มีปัญญาหาแฟนหรือไง ถึงต้องเที่ยวมาให้ท่าแฟนชาวบ้านเขาเนี่ย ปารวีพูดเสียงดัง ใบหน้าของเธอบึ้งตึง นี่คุณจะพูดอะไรก็ให้มันเป็นเรื่องจริงหน่อยนะ เดี๋ยวฉันก็ฟ้องหมิ่นประมาทซะหรอก อารยาตอบโต้ ก็หรือไม่จริง ฉันเห็นอยู่เต็มสองตาว่าเธอกำลังให้ท่าแฟนฉันอยู่ ยังจะมีหน้ามาเถียงอีก ฉันไม่ได้ให้ท่าแฟนคุณหรอกค่ะ แต่แฟนคุณสิคะ มาดักรอฉันเอง ใช่ไหมคะพี่ยะ อารยาพูด พร้อมทั้งแกล้งเดินเข้าไปเกาะแขนชายหนุ่มอย่างสนิทสนมเพื่อยั่วโมโหปารวี ปารวีมองภาพนั้นด้วยแววตาลุกโชน มือสองข้างกำแน่น แต่เธอก็พยายามรักษาภาพของคุณหนูผู้แสนดีเอาไว้ ใจจริงแล้ว เธออยากที่จะปราดเข้าไปกระชากร่างบอบบางของสาวน้อยคนนั้นออกมาจากอารยะ และตบสั่งสอนสักสองสามที แต่อยู่ต่อหน้าชายหนุ่มเช่นนี้ เธอจึงได้แต่ยืนใช้สายตาจ้องหน้าคู่ต่อสู้อย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อแทน ไปค่ะ อุ้มหิวแล้ว อารยาแกล้งบอกชายหนุ่ม อารยะและบรรดาคนสนิททั้งสามยังคงยืนนิ่ง และตกตะลึงกับความเปลี่ยนแปลงของสาวน้อยคนนี้ บรรดาทั้งสามคนสนิทของชายหนุ่มต่างก็พากันยืนก้มหน้านิ่ง เพื่อซ่อนใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม เพราะอดที่จะรู้สึกขำไม่ได้ ในชีวิตเพิ่งเคยเห็นศึกชิงนายก็วันนี้เอง เพราะส่วนมากจะเห็นศึกชิงนางเสียมากกว่า และแล้วความอดทนของปารวีก็สิ้นสุดลง เธอปราดเข้ามากระชากร่างบอบบางของอารยาออกจากร่างของอารยะ เงื้อมือขึ้นเป้าหมายอยู่ที่ใบหน้างามๆของหญิงสาวตรงหน้า อารยาไม่ทันได้ตั้งตัว ร่างของเธอจึงปลิวตามแรงกระชากของปารวีออกมา แต่ก็มีมือแข็งแรงของชายหนุ่มเอื้อมมาจับรั้งร่างบอบบางของเธอเอาไว้เสียก่อน พร้อมทั้งรั้งร่างของเธอเข้าไปโอบไว้ในอ้อมแขนอย่างปกป้อง ใบหน้าของอารยะยังคงราบเรียบ จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่ พอจะทำให้เขาคาดเดาได้ว่ารอยแดงที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าของอารยานั้น น่าจะเกิดจากฝีมือของปารวี หยุดนะปา นั่นคุณกำลังจะทำอะไร อารยะพูดเสียงดัง ปารวีลดมือลง กำหมัดแน่น ใบหน้าของเธอบึ้งตึง ปาก็จะตบสั่งสอนมันนะสิคะ มันจะได้ไม่เที่ยวไปยุ่งกับแฟนของชาวบ้านเขาอีก ปารวีบอกเสียงเข้ม ผมไม่ใช่แฟนคุณ อารยะบอก ยะ ปารวีเรียกชายหนุ่มเสียงสูงอย่างตกใจระคนตัดพ้อ คุณทำอย่างนี้กับปาไม่ได้นะคะ แล้วปาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ใครๆเขาก็รู้ทั้งนั้นว่าเราสองคนเป็นอะไรกัน เราไม่ได้แค่เป็นแฟนกันนะคะยะ ปาเป็นเมียคุณนะ ปารวีประกาศความสัมพันธ์ที่แท้จริงของเธอกับอารยะออกมาอย่างหน้าไม่อาย ผมว่าเราพูดกันรู้เรื่องแล้วนะปา แต่ถ้าปายังพูดไม่รู้เรื่องอย่างนี้ ผมว่าเราจบกันแค่นี้เถอะ อารยะบอกเสียงเข้ม เพราะเขาไม่ชอบให้ใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ ผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาพัวพันกับเขา อารยะจะบอกทุกคนให้เข้าใจ เขาไม่อยากที่จะผูกมัดตัวเองไว้กับการแต่งงานและทะเบียนสมรส ทุกวันนี้เขาจึงไม่คบใครจริงๆจังๆสักที และก็ยังไม่มีผู้หญิงคนไหนทำให้เขาคิดที่จะมีชีวิตครอบครัวสักคน นอกจากอารยา ทันทีที่เขาพบหน้าเธออีกครั้ง เขากลับนึกภาพถึงชีวิตครอบครัวที่มีพ่อ แม่ ลูก โดยมีเขาเป็นพ่อ มีเธอเป็นแม่ และลูกชายหญิงอีก 2-3 คน อารยารู้สึกอึดอัด ที่ต้องมายืนฟังคู่รักยืนถกเถียงกันอย่างนี้ หญิงสาวจึงพยายามผละออกจากอ้อมแขนของชายหนุ่ม และเพราะว่าชายหนุ่มไม่ได้ตั้งตัว และก็ไม่คิดว่าหญิงสาวจะทำเช่นนั้น จึงทำให้อารยาสามารถหลุดออกมาจากอ้อมแขนของชายหนุ่มได้อย่างง่ายดาย ขอตัวก่อนนะคะ อุ้มว่าวันนี้พี่ยะคงจะมีธุระสำคัญกับคุณปารวีเสียแล้ว แล้วเราค่อยไปทานอาหารกันวันหลังก็ได้ค่ะ พูดจบ อารยาก็เดินแกมวิ่งออกมาจากเหตุการณ์ที่น่าอึดอัดตรงนั้นทันที และครั้งนี้ก็ไม่มีร่างของบรรดาคนสนิททั้งสามของชายหนุ่มมายืนขวางเช่นครั้งก่อน เพราะชายหนุ่มยกมือให้สัญญาณแก่ลูกน้องให้ปล่อยเธอไป เขาอยากจะเคลียร์กับปารวีให้จบเสียก่อน เพราะนางนั่นใช่ไหมยะ นางนั่นใช่ไหม ยะถึงกล้าพูดกับปาอย่างนี้ ปารวีถามด้วยน้ำเสียงตัดพ้อต่อว่า เปล่า แต่เพราะปาเองนั่นแหละ ผมบอกแล้วไง ว่าความสัมพันธ์ของเรามันเกิดขึ้นเพราะความสมัครใจของคุณและผม โดยจะไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น แต่คุณผิดสัญญา นี่คุณไม่เคยคิดที่จะจริงจังกับปาเลยใช่ไหมคะยะ คุณไม่เคยรักปาเลยใช่ไหม ปาลวีถามย้ำ บัดนี้ใบหน้าที่แต่งแต้มเครื่องสำอางราคาแพงเอาไว้อย่างสวยงามเปอะเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตา อารยะเงียบ ปาไม่ยอม ปาจะบอกคุณพ่อ ท่านต้องไม่ยอมให้คุณทำกับลูกสาวของท่านอย่างนี้แน่ๆ คุณต้องแต่งงานกับปา ปารวีประกาศก้อง ได้ บอกสิ แล้วอย่าลืมบอกให้ท่านหาเงินมาใช้หนี้ผมด้วยนะ ถ้าไม่อย่างนั้น ผมจะส่งทนายให้เข้าไปจัดการ อารยะบอก ปารวีรู้สึกตกตะลึง เมื่อได้ยินสิ่งที่ชายหนุ่มประกาศออกมา ไม่จริง เธอหูฝาดไปใช่ไหม ปารวีร้องค้านในใจ สุชาติซึ่งเป็นหนึ่งในคนสนิทของชายหนุ่ม เหลือไปเห็นนักข่าว 3-4 คนที่กำลังเดินแกมวิ่งเข้ามาทางนี้ เขาจึงรีบเดินเข้าไปประกบผู้เป็นเจ้านายและกระซิบบอกเสียงเบา คุณยะครับ นักข่าวกำลังตรงมาทางนี้ครับ ส่วนอำนาจก็ก้มลงไปเก็บลิลลี่ช่อโตที่เขาต้องออกไปหาซื้อมาอย่างกระทันหันตามคำสั่งของผู้เป็นเจ้านายด้วยความรู้สึกเสียดาย เพราะเขาต้องออกไปซื้อมันมาด้วยความยากลำบาก เพราะผู้เป็นเจ้านายสั่งให้เขาไปหาซื้อมาในเวลาเพียงแค่15 นาที แต่ตอนนี้มันกลับโดนทิ้งไม่มีใครสนใจ เฮ้อ อำนาจแอบลอบถอนหายใจเบาๆให้กับดอกไม้นอกราคาแพงลิบลิ่วที่ถูกทิ้ง เมื่อได้ยินคำว่านักข่าว ปาลวีก็รีบเช็ดคราบน้ำตาและปรับสีหน้าให้เป็นปกติเช่นเดิม การอยู่ในสังคม มันสอนให้เธอเป็นคนรักษาภาพพจน์ และควบคุมอารมณ์ได้ดี ในขณะที่อยู่ต่อหน้าผู้อื่น